เครื่องเคลือบแห่งเฉวียนโจวมณฑลฝูเจี้ยน มีประวัติอันยาวนานตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง ด้วยฝีมืออันประณีตและเอกลักษณ์ของเครื่องเคลือบสีขาวเรียบ จนได้รับเลือกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีน Dehua ในฐานะศูนย์กลางการผลิตเครื่องเคลือบ ได้ส่งออกเครื่องเคลือบตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งจนถึงปัจจุบัน เครื่องเคลือบสีขาวถูกเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Blanc de Chine หรือขาวจากจีน มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก โดยเมื่อปี 2015 สภาหัตถกรรมโลกยังยกย่อง Dehua ว่าเป็นเมืองเซรามิกโลกด้วย ปัจจุบันช่างทำเครื่องเคลือบแห่งเฉวียนโจวได้รังสรรค์รูปแบบและลวดลายที่หลากหลาย มีทั้งแบบดั้งเดิมและร่วมสมัยในหลายประเภท อาทิเครื่องเคลือบในครัวเรือน เครื่องเคลือบเพื่อการส่งออก และเครื่องเคลือบที่เป็นงานศิลปะ ทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบเซรามิก ปัจจุบันผลิตภัณฑ์เครื่องเคลือบกว่า70%ของ Dehua ถูกส่งออกไปยัง 190 ประเทศทั่วโลก มีมูลค่าการส่งออกประมาณ 6,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ